สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Instructor Awa จาก CoreME Pilates นะคะ วันนี้ครูเอวาจะมาสอนการออกกำลังกายในรูปแบบของ Pilates Mat ค่ะ วันนี้จะเป็นส่วนของหน้าท้องแล้วก็ต้นขาด้านในนะคะ เดี๋ยวมีท่าอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ เริ่มแต่ท่าแรกนะคะ ให้นอนหงายค่ะ เอามือไว้ข้างลำตัวนะคะ จากนั้นยกขาขึ้นมาสองข้างเป็น table top แบบนี้ค่ะ จากนั้นเปิดเข่าออก เอาส้นเท้าชิดกันปลายเท้าแยกออกแบบนี้นะคะ งอเข้ามาหาลำตัวหายใจเข้าค่ะ หายใจออกถีบขาตึงหนึ่งกลับมา ฮึบ 2 3 4 5 6เกร็งต้นขาด้านในนะคะ ถีบออกหายใจออก 7 8 9 10 ค่ะ อีก 5 ที 11 12 13 14 ค่ะ อีกหนึ่งทีค่ะ 15 ค่ะ จากนั้นวางเท้าลงค่ะ ต่อด้วยท่าที่2นะคะ ขาเป็น table top เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นยกตัวขึ้นมาใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ขาซ้าย เหยียดขาตรง ยกขาข้างขวาลง สลับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 เกร็งท้อง 15 16 17 18 19 20 วางเท้าลงค่ะช้าๆ ต่อไปเป็นท่าที่3นะคะ ยกขาขึ้นมาเป็น table top เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเหยียดขาตรงแบบนี้ มือไว้ข้างลำตัวค่ะ หายใจเข้านะคะ กางขาออก แยกขา หายใจออก ไขว้ขาหนึ่ง สลับกันค่ะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14อีกหนึ่งทีค่ะ 15 ชึบ ขาชิดเป็น table top วางเท้าลงค่ะ ต่อไปท่าที่ 4 ค่ะ เป็นหน้าท้องเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ขาเอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยค่ะ แบบนี้ ยกศีรษะขึ้นมายกขาเป็น table top เหยียดขาตึงค่ะ จากนั้นสลับ 1 ขาตึงนะคะ 2 3 4 5 6 7 8 เกร็งหน้าท้อง 9 10 11 12 13 14 15 ค่ะ 16 17 18 19 อีกหนึ่งที 20 ค่อยๆงอเข่าเป็น table top แล้วก็วางเท้าลงค่ะ แต่ละท่าที่ได้สอนไปนะคะ ก็ให้โฟกัสหน้าท้องแล้วก็ต้นขาด้านในนะคะทำครั้งละ 3-4 เซตนะคะทำจำนวน 15-20 ครั้งเลยค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็อยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายค่ะ อย่าลืมป้องกันตัวเองนะคะ อย่าลืมใส่แมสแล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆค่ะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการออกกำลังกายในรูปแบบไหน เรามาติดตามกันค่ะ แต่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ